สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรื่องการลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 นั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร ต้องไปติดตามชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักมีการกระจายโดยใช้การนับถอยหลังนั่นเองนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมขณะรับชมคลิปอย่าลืมถ่ายภาพให้คุณครูด้วยนะคะ และนำไปใส่ไว้ในอัลบั้มของวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ คุณครูจะได้ทราบว่ามีใครกันบ้างนะคะ ที่ยังดูคลิปนะคะ ยังเรียนวิชาของคุณครูอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเรียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพที่คุณครูนำมานะคะ เป็นอะไรเอ่ย กล่องนั่นเองนะคะ โดยมีกล่องทั้งหมด 27 กล่องนะคะ จัดของใส่แล้ว 9 กล่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเองนะคะเราจัดของใส่ไปแล้ว 9 กล่อง คุณครูต้องการทราบว่าต้องจัดของใส่กล่องเพิ่มอีกกี่กล่อง จึงจะมีของครบทุกกล่องนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะมีอยู่ 27 แล้วจัดไปแล้ว 9 นะคะ เราจะต้องจัดอีกเท่าไหร่นะคะ จึงจะได้ครบทั้งหมดนั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ ก็คือเท่าไหร่เอ่ย ให้เราเอาเลขมากเป็นตัวตั้ง ก็คือเลข 27 นะคะ 27 ลบไป 9 ที่จัดไปแล้วนั่นก็คือ 9 นั่นเองนะคะ27 ลบ 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์กันแล้วนะคะเราก็จะมาดูภาพประกอบกันนะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะตัวตั้งของเราคือ 27 นะคะภาพนี้ก็จะมีชอล์กทั้งหมด 27 แท่งนะคะ โดยใน 1 มัดจะมีชอล์กทั้งหมด 10 แท่งนะคะ10 20 21 22 23 24 25 26 27 นั่นเองนะคะ สีเหลืองนี้มีทั้งหมด 7 แท่งนะคะ และสีเขียวนี้อีก 2 มัด มีทั้งหมด 20 นั่นเอง รวมทั้งหมดนี้มีทั้งหมด 27 แท่งนะคะลบออกไป 9 นะคะ ถ้าเราเอาออกไปตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้มีสีเหลืองอยู่ทั้งหมด 7 แท่งใช่ไหมคะ ไม่พอใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเอา แท่งสีเขียวนี้นะคะ ในมัดนี้มากระจายนั่นเองนะคะทำการกระจายนะคะ คุณครูกระจายมัดสีเขียวออกมานะคะ จากนั้นเอาออกไป 9 ค่ะ สีเหลืองมีทั้งหมด 7 แล้วใช่ไหมคะ 8 9เราต้องเอาออกถึงแท่งนี้นะคะวงล้อมทำการเอาออกนะคะ ก็คือลบ9เอาออกไป 9 แท่งนั่นเองนะคะอาจจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เรามานับกันนะคะ ใน 1 มัดนี้มีทั้งหมด 10 แท่งใช่ไหมคะเรานับไปทีละ 10 ได้เลย 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นั่นเอง ดังนั้น 27 ลบ 9 ได้เท่ากับ 18 นั่นเองนะคะตอบนะคะ ต้องจัดของใส่กล่องเพิ่มอีก 18 กล่อง จึงจะมีของครบทุกกล่องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเอาออกนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการนับถอยหลังนั่นเองนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคุณครูกำหนดมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้นะคือ 18 ลบ 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะเราจะมาใช้วิธีการนับถอยหลังกันนะคะ โดยเราจะนับถอยหลังไปทีละ1นะคะ จากเลขอะไรเอ่ยที่เป็นตัวตั้ง เก่งมากๆเลยค่ะ เลข 18 นะคะนับจาก 18 นะคะ ไปเท่าไหร่เอ่ยลบ5 ก็คือนับถอยหลังไป 5 ครั้งนะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่จาก 18 และก็เป็นเท่าไหร่นะคะ17 16 15 14 13 นั่นเองนะคะนับไปถอยหลังไปทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะมาสุดที่เลข 13 นั่นเองนะคะ เห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น 18 ลบ 5 จึงได้เท่ากับ 13 นั่นเองค่ะต่อมานะคะ คุณครูกำหนดเป็น 39 นะคะ ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่นะคะเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน โดยใช้วิธีการนับถอยหลังนะคะ นับถอยหลังทีละ 1 จากเลข 39 นะคะ ไปกี่ครั้งเอ่ย ลบ 7 ก็ไป 7 ครั้งนั่นเองนะคะนับถอยหลังจาก 39 ไป 7 ครั้งนะคะเรามาดูที่เลข 39 นะคะ นับถอยหลังไป 7 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 32 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ 39 ลบ 7 ได้เท่ากับ 32 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรามาดูกันในข้อต่อมานะคะ 27 ลบ 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยเราจะใช้วิธีการนับถอยหลังทีละ 1 นั่นเองนะคะโดยให้เราเริ่มนับจากตัวตั้งก็คือเลข 27 นั่นเองนะคะ ไปกี่ครั้งเอ่ย ไป 4 ครั้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าลบ4ก็นับถอยหลังไป 4 ครั้งนั่นเองนะคะนับจาก 27 นะคะ ถอยหลังไป 4 ครั้งนะ 27 และก็ถอยหลังไปเป็น ครั้งที่ 1 นะคะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะคะ เห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 23 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 27 ลบ 4 เท่ากับ 23 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมา 80 ลบ 3 จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ นับถอยหลังทีละ 1 นะคะ จากเลขอะไรเอ่ย ที่เป็นตัวตั้ง เลข 80 นะคะ จาก 80 ไปเท่าไหร่เอ่ย ที่เป็นตัวลบ 3 ครั้งนั่นเองนะคะ80 นะคะ นับถอยหลังไป 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 ตรงกับเลข 77 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 80 นะคะ ลบ 3 เท่ากับ 77 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่ม 2 ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดมาในหน้าที่ 116 นั่นเองนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้านี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ ว่าแบบฝึกหัดนี้เขาให้ทำอย่างไรนะคะดูที่ ข้อ2ใหญ่นี้นะคะ หาผลลบโดยการนับถอยหลังทีละ 1 นั่นเองนะคะในแต่ละข้อเขาก็จะกำหนดมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้เรานะคะ ให้เราหาคำตอบนะคะ โดยใช้วิธีการนับถอยหลังไปทีละ 1 นั่นเองเรามาดูข้อแรกไปพร้อมๆกันนะคะ 44 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้เราเริ่มนับถอยหลังจากเลข 44 นะคะ ไปกี่ครั้งเอ่ย 5 ครั้งนั่นเองนะคะเราก็มาดูที่เลข 44 นะคะ นับถอยหลังไป 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 นี่ไงคะ ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ ดังนั้น 44 ลบ 5 จึงได้เท่ากับ 39 นั่นเอง เราก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อีก 3 ข้อที่เหลือนักเรียนลอง ฝึกทำกันได้เลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ